สวัสดีครับผม ผมตุ้มบ้านพระเครื่องนะครับ พระเครื่องเก่าเก็บ พระเครื่องเก็บสะสมบูชานำมาให้ท่านเลือกหาเลือกเช่าบูชา ท่านใดสนใจพระองค์ไหนวัตถุมงคลรายการใดของผม ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อที่หน้าจอนะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมก็ เอ ดี ยู แอล แปดเก้าแปดเก้า นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ไอ ดี ไลน์ ที่หน้าจอผมทักทายเข้ามาพูดคุยติชมแนะนำกันได้เลยนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ครับ มีทั้งหมด ยี่สิบแปด องค์ ยี่สิบแปด รายการ รายการละ สองร้อย บาทส่งให้ฟรีเหมือนเดิมนะครับ สำหรับท่านที่ไม่สะดวกในการเดินทางไปโอนเงินให้ผม หรือว่าไม่ชำนาญในการโอนใช้เทคโนโลยีแบบนี้เหมือนผมนะครับ ทักทายไม่ได้ครับ ผมจะมีเก็บเงินปลายทางให้ท่านนะครับ ขอเป็นท่านที่ไม่สะดวกนะครับ ส่วนท่านที่สะดวกขอเป็นการโอนเงินก่อนนะครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ก่อนจะไปเริ่มรายการแรกวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนเป็นสัญญาณ เพื่อจะได้ไม่พลาดรายการดีๆรายการที่ท่านชื่นชอบนะครับ และเป็นการให้กำลังใจผมในการทำงานด้วยครับ ขอบพระคุณล่วงหน้าครับ ภาพไม่ชัดภาพเบลอแสงไม่พอทักมานะครับ ผมอยากได้ภาพหลายๆมุมหลายๆด้าน ทักมาครับ ผมจะส่งไปท่านพิจารณาไม่เช่าหาไม่ว่ากันครับ อยากให้ท่านพิจารณากันอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนจะเช่าหาบูชากันนะครับ ไปรายการแรกเลยครับ เป็นพระประจำ อันนี้ดูรูปทรงนะครับ เอ๊ะจะใช่หลวงพ่อชินราชป่ะครับ โอ้โห ผมเดี๋ยวพลาดครับ เอาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เพราะว่าดูใต้ฐานเหมือนไม่ใช่ครับ ผมหยิบมาจากในถุง ยี่สิบแปด องค์ ผมก็คิดว่าเป็นพระชินราชนะครับ ท่านใดทราบ หรือว่าท่านใดเก็บแบบนี้ก็ทักมาครับ นะครับ เพราะดูฐานผ้าทิพย์เหมือนไม่ใช่ครับ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เอาเป็นว่ารายการแรก รายการที่หนึ่งเป็นแบบนี้ครับ ไปรายการที่สองครับ เป็นวัดเกตครับ วัดเกตเจ็ดชั้นครับ รูปทรงเนื้อหามวลสารตามภาพนี้แหละครับ แบบนี้เลยนะครับ รายการที่สองครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ รายการที่สามอยู่ในกรอบไมคอนสีเหลืองพร้อมห้อยบูชาได้ทันทีครับ เหลืองอลามมาเลยครับ สะท้อนแสงเลยครับ เป็นหลวงพ่อเดิมครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับ อ่า ไม่ต้องไปเสียค่าตลับ ไม่ต้องไปเสียค่าเลี่ยมนะครับ คุ้มค่าเลยครับ สองร้อยเท่านั้นครับ ครับ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ รายการที่สี่เป็นเหรียญอัปปาก้า หลวงพ่อเพชร หลวงพ่อเพชรที่ไหนเอ่ยครับ หลวงพ่อเพชร วัดเกาะวงเกียรติตอทับพึ่ง ศรีสำโรง โอ้ สุโขทัยนี่เองครับ นี่ครับ ปีสูงสองห้าสองศูนย์ครับ ครับ ศรีสำโรงโขทัยนะครับ หลวงพ่อเพชรครับ เป็นรายการที่สี่นะครับ รายการที่ห้าเป็นเหรียญหลวงหลวงปู่อีวัดสัตหีบครับ เป็นเหรียญรูปทรงแบบนี้ครับ ไม่ มีรอยจานด้วยนะครับเนี่ย ด้านบนไม่มีห่วงครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับ อันนี้สภาพแบบนี้นะครับ อ่า เป็นเหรียญหลวงปู่อีนะครับ รายการที่ห้ารายการที่หกเป็นพระศิวลีเนื้อดิน แบบนี้ครับ ไม่ทราบหลวงพ่อกวยหรือว่าหลวงพ่ออะไรนะครับ เป็นศิวลีเนื้อดินครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ มีคราบความเก่านะครับ มีร่องรอยการใช้นิดหน่อยครับ เป็นศิวลีนะครับ รายการที่หก รายการที่เจ็ดเป็นสมเด็จแบบนี้ครับ ไม่ทราบที่ไหนครับ ไม่รู้ด้านหลังจะมีอะไรบอกหรือเปล่านะครับ เป็นปลกโพครับ เนื้อผงออกเหมือนเหลืองเหลืองทองทองแล้วก็ดำดำครับ แต่องค์พระสวยงามนะครับ ศิลปะสวยงามครับ ด้านหลังเป็นยันครับ ไม่มีบอกว่าที่ไหนนะครับ เป็นยันแบบนี้ครับ อ่า ท่านใดเล่นหาอยู่ สะสมบูชาอยู่ หรือมีมุมมีทางจัดได้เลยนะครับ ทักมาครับ รายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดครับ เป็นเนื้อดินครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะผม หลวงพ่อโอภาสีป่ะครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ มีร่องรอยนิดหน่อยนะครับ ตามสภาพครับ ครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าสวยงามนะครับ ยังสวยอยู่ครับ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ครับ ครับ รายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้าเป็นพระกรุเนื้อดินที่ไหนเอ่ยครับ อันนี้ผมไม่ทราบครับ ดูดู องค์พระศิลปะก็สวยงาม เนื้อดินก็มีความเก่านะครับ ครับ ขนาดองค์ค่อนข้างใหญ่นะครับ ครับเนื้อด้านหลังนี่มันมันเลยครับ ครับองค์ใหญ่ครับ ขนาดองค์ใหญ่นะครับ เป็นพระกรุไม่ทราบที่ไหนนะครับ ท่านใดทราบหรือเล่นหาอยู่เชิญทักมาครับ ครับ รายการที่เก้านะครับ ต่อไปรายการที่สิบเป็น พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินแบบนี้นะครับ รายการที่สิบครับ ใต้ฐานนะครับ ครับหลวงพ่อเงิน ครับรายการที่สิบรายการที่สิบเอ็ดเป็นพระรอดครับ นี่ครับ พระรอดลำพูนครับ นี่ครับ เป็นพระรอดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดพระรอดรายการที่สิบสองพระปิดตาครับ เป็นพระปิดตาที่ไหนเอ่ยเดี๋ยวดูข้างๆกันก่อนนะครับ ครับ เนื้อผงออกสีน้ำตาลนะครับ ข้างหลังมีคำว่าสีคิ้วโคราช นครราชสีมาแล้วก็มียันนะครับอันนี้ผมไม่ทราบที่นะครับ พระปิดตานะครับรายการที่สิบสองครับ ต่อไปรายการที่สิบสามเป็น ปลก ครับ ปลกองค์เล็กครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อ หลวง หลวงพ่อพระมหาปุ้ยครับ มหาปุ้ยหรือปุ๋ยนี่แหละครับนี่ครับองค์เล็กแบบ นะครับ น่าจะปุ๋ยนะครับน่าจะไม่จัตวาครับ ครับแล้วก็มีตอกตัวปอแล้วก็ยัน วัดน่าจะ น่าจะชลบุรีครับ น่าจะชลบุรีนะครับอันนี้น่าจะ ที่ชลบุรีวัดชากอะไรสักอย่างแหละครับ ครับ นะครับ นะครับชลบุรีวัด น่าจะอำเภอบ้านบึงนะครับถ้าทำไม่ผิดถ้าผิดพลาดขออภัยนะครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็น นี่ครับ พระรูปหล่อหลวงปู่กี อ่าหลวงปู่กี ครับหลวงปู่กีเป็น พระเกจิที่ดังอีก หนึ่งองค์หนึ่งรูปนะครับใต้ฐานเป็นรูปไก่แล้วก็มียันครับ ด้านหลังครับ วัด วัดอะไรเนี่ยครับ วัดวังแดงไหมครับ แต่ แต่องค์องค์พระสวยเลยนะครับ เนื้อสีเหลืองสวยงามเลยครับนี่ครับ หลวงปู่กีครับรายการที่สิบสี่นะครับรายการที่สิบห้าเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินครับ อ่าด้านข้างครับ ด้านหลังเป็นปีอะไรเอ่ยครับ หลวงพ่อเงินปี หลวงพ่อเงินหนึ่งห้าครับแต่ไม่ทราบออกวัดไหนนะครับ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งห้าไม่ทราบออกวัดไหนนะครับ ปีหนึ่งห้าก็ออกหลายวัดนะครับ จอบใหญ่พ่อเงินนะครับ เป็นรายการที่สิบห้ารายการที่สิบหก เป็นพระยี่ห้าพุทธศตวรรษ พระดีพิธีใหญ่เป็นเนื้อดินครับ สีแดงครับ เป็นเนื้อดินสีแดงนะครับ อ่าด้านหลังครับ ครับ มีร่องรอยนิดหน่อยการใช้นิดหน่อย ตามสภาพครับ รายการที่สิบหก รายการที่สิบเจ็ดเป็น หลวงปู่ทวดครับ หลวงปู่ทวด เนื้อผงสีขาวครับ นี่ครับตามซอกมีรอย มีคราบ อะไรสักอย่างนี่ครับ นี่ครับ ไม่ทราบว่าไปลงรักปิดทองอะไรไว้หรือเปล่าครับ ด้านหลังนี่ครับ หลวงปู่ทวดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ หลวงปู่ทวดครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดเป็นหลวงพ่อคูณครับเหรียญกลมหลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่ด่านขุนทดนครราชสีมาครับ อ่า ครับ เสาห้าคูณพันล้านบ้านไร่ครับ นครราชสีมาครับหลวงพ่อคูณนะครับ รายการที่สิบแปดรายการที่สิบเก้าเป็น แบบนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับ ครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ศุขครับยืนครับถือไม้เท้า ประคองมะขามเฒ่าครับ นะครับรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบเป็นเหรียญรูปไข่ หลวงพ่ออะไรเอ่ยครับเนี่ยหลวงพ่อ พระครู โอ้โหอ่านไม่ออกครับ นี่ครับแบบนี้นะครับเอาตามภาพนะครับ แต่เหรียญเก่าดีครับ หลวงพ่อสวนครับ ที่ไหนเอ่ยเอาชมขอบเหรียญกันก่อนครับ มาชมด้านหลังครับว่าที่ไหนครับ รุ่นพิเศษสอง ห้าสองแปด วัด จังหวัดตราดครับ วัด บางกระดานหรือยางกระดานสักอย่างนี่แหละครับ ครับ ครับ รายการที่ยี่สิบนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับเป็นเหรียญครับ หลวงพ่อเปี่ยมครับ เหรียญหลวงพ่อเปี่ยมครับ ขอบข้างนะครับชมด้านหลังครับว่าที่ไหนครับ รุ่นสามครับพนัสนิคมชลบุรีนะครับ ครับ หลวงพ่อเปี่ยมครับ วัดทุ่ง อะไรสักอย่างนี่ครับเนี่ย นี่ครับเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดต่อไปรายการที่ยี่สิบสองเป็นเหรียญ เป็นเหรียญหล่อ พิมพ์จอบครับหลวงพ่ออะไรครับท่านใดรู้จักครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ ข้างเป็นแบบนี้นะครับ อ่ามาชมหลวง หลวงพ่อขอมครับอ้าวหลวงพ่อขอมก็ต้องสุพรรณบุรีแหละครับ นี่ครับด้านล่างสุพรรณแปดแปดครับ หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวครับ อ่า ท่านใดสนใจทักมานะครับ หลวงพ่อขอมครับรายการที่ยี่สิบสองรายการที่ยี่สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอีกแล้วครับ เนื้อโลหะออกสีแบบนี้นะครับ ครับออกสีแบบนี้ไม่ทราบปีไม่ทราบวัดที่สร้างครับ ใต้ฐานอ้าวเดี๋ยวดูนะครับใต้ฐานมีอักษรครับชมด้านหลังกันก่อนครับ นี่ครับโอ้วันนี้เนี่ย นี่ครับมันมีคำว่า นอตอแล้วก็เลขสี่หรือเลขห้านี่แหละครับไม่รู้เป็นสัญลักษณ์อะไรนะครับ เนื้อโลหะ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับองค์นี้ครับ ใครทราบที่จัดเลยครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินครับ เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับผิวไฟยังเป็นลุ้งเลยนะครับสะท้อนแสงวิบๆเลยนะครับ อ่า ชมขอบเหรียญก่อนครับมาด้านหลังครับด้านหลังเป็น พระครู เดี๋ยวนะ พระครูพิมลยานประสิทธิ์ครับ ครับ ครับ อ่านี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับรายการที่ยี่สิบสี่ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า ไอปาจินกันบ้างครับพระครูสิทธิสารคุณหรือหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาครับเป็นเหรียญกลมครับ นี่ครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อจาด อ้าวหูห่วงหายไปซะแล้วครับสงสัยจะเลี่ยม ใช้แล้วก็ตัดห่วงออกไปครับ ครับเป็นหลวงพ่อจาดนะครับรายการที่ยี่สิบห้าครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกเป็นพระ ปิดตาแบบนี้ครับเอาละสิครับพระปิดตาเนื้อมันๆเก่าๆผมไม่ทราบว่าที่ไหนครับท่านใดรู้จัก มาจัดไปเลยครับ มีมุมมีทางจัดเลยครับโชคใครโชคมันครับ ครับ ผมได้มาผมก็ไม่ได้เช็คไม่ได้อะไรเลยครับ หยิบมาวันละ ยี่สิบแปดองค์ชมพร้อมๆกับพี่ๆท่านๆนี่แหละครับเป็นพระปิดตาแบบนี้นะครับรายการที่ยี่สิบหกครับ เนื้อเนื้อเก่าเลยครับ มันเก่าเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญครับ เหรียญอัลปาก้า นี่ครับ ปีหนึ่งหกเลยครับ นี่ครับปีหนึ่งหกเลยครับ คูบาวังจังหวัดตากครับ เป็นเหรียญอัลปาก้าคูบาวังจังหวัดตากปีหนึ่งหกครับด้านหลังเป็น พระอาจารย์เพชร นี่ครับนันทเสโนครับ อ่า สายคูบาวังทักมาครับ สายคูบาวังชอบทักมาเลยนะครับ รายการสุดท้ายรายการที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญกลม สีเหลือง ด้านนี้เป็นนางกวักครับ เหรียญ มหายันโภคทรัพย์ นี่ครับ ท่านใดทำมาค้าขายอยากได้ไว้ เช่าบูชาในการทำมาค้าขายเชิญทักมาครับ ด้านนี้เป็นนางกวักครับอีกด้านหนึ่งเป็นยัน แล้วก็มีชื่อวัดครับวัดขโมงหักกำแพงเพชรนี่เองครับ อ่าเป็น กำแพงเพชรนี่เองครับวัดขโมงหักครับ อ่า แถวกำแพงหรือว่าใกล้เคียง คนที่ นิยม นางกวักทักมาครับ นะครับ อ่าเหรียญวิบวิบวับวับสวยงามเลยครับ นี่สภาพสวยงามนะครับ ครบทั้งยี่สิบแปดองค์ยี่สิบแปดรายการสำหรับวันนี้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับชื่นชอบองค์ใด รายการใดทักมาครับ ช่องทางการติดต่อที่หน้าจอนะครับ เอ ดี ยู แอล แปดเก้าแปดเก้า ครับ ไอ ดี ผมครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม นะครับหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอทักทายเข้ามาพูดคุยติชมแนะนำได้เลยนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับรายการ อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดผมจะให้ชมภาพรวมก่อนครับนี่ครับท่านบางท่าน ไม่เห็นตัวเลขนะครับจะได้ ทักทายผมว่า ชื่นชอบหมายเลขอะไรนะครับ ครับเรียงตามนี้เลยนะครับ อ่าสิบนี่หลวงพ่อเงินนะครับพระรอดปิดตา นาคปลกปลกจ้อยนี่แหละครับ หลวงปู่กีหลวงพ่อเงินจอบใหญ่ยี่ห้าศตวรรษหลวงปู่ทวดหลวงพ่อคูณ ปู่สุขอันนี้อันนี้จำไม่ได้นะครับ อาจารย์เปี่ยม ครับพ่อเงินนี่ครับเหรียญหลวงพ่อเงินสวยๆ นะครับหลวงพ่อจาดนี่พระปิดตา นี่ครับรายการสุดท้ายนางกวักครับนี่ครับ ยี่สิบแปดองค์ยี่สิบแปดรายการนะครับ อย่าลืมนะครับก่อนจากกันไปวันนี้ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจในการทำงานให้ผมหน่อยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าคลิปผมได้ลงแล้ว อ่าเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาด พระรายการที่ท่านชื่นชอบพระรายการที่สวยงาม ครับ สำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนรักษาสุขภาพนะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัย เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับผม